ตองเก้าอยู่สวนตลาดพุ้นเด้ เอ้ย ได้ 6 มื้อแล้วนี่ ตองเก้าได้ 6 มื้อแล้ว ตัวน้อยนี่ก็ไปนำหมู่พุ้นเด้ เอามาหยังบัดนี้ มาหยังบัดนี้ สิไปไสบัดนี้
มันสิเหี่ยว
เอามาหยังอันนี้ เอามาหยังบัดนี้
มันติดกัน
หาไผอะนะ มันหาไผ
หาลูก
ลูกอยู่ไสลูก เอาเป็นจั่งบ่เห็นลูกอันนี้ <laughs> ลูกแฮ่งขี้ดื้อ ลูกได้ลูกไปพุ้นย่างเลาะๆ พุ้นลูกเพิ่น เอ้ย ลูกเลาะขนาดลูกพุ้นเด้ เลาะขนาดลูกพุ้น
เป็นลูกอยากติดคน
ลูกเลาะขนาดเลย หวีผมให้แน่ หวีผมให้ควายแน่ เอาหวี หวี หวี พาย่างแน่ พาย่างแน่ เอานำก้นแน่ ให้นำก้นแน่ นำก้นเสื้อแดงไปเลย นำก้นคนเสื้อแดงไปเลย เอามาปัดให้น่ะแม่ มาปัดเขาให้น่ะแม่ มาปัดขนให้แน่หั่น ขนเรียบๆ หั่น เอาปัดให้ ปัดให้ผู้เดียว โห โยกหางพร้อมผู้
ชอบ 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 ชอบหลาย ชอบหลาย ชอบหลาย
แปรงขนเลยโห โอ้โห โอ้ ผู้เดียว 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 เอามาหยัง มาหยัง
หากินดินกินดอนได้เลย
โอ้โห
เรียกกินดินกัดกินกัดกิน
โอ้โห
เอาหวีเข้าไป
เออ ธาตุเหล็กบ่ กินธาตุเหล็กบ่
ธาตุเหล็ก ดินน้ำลมไฟ สี่ธาตุเหล็กเอามัน
เอาหวี หวี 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 เอา ก็ให้มันไปนำน่ะแม่ ย่าง ให้มันย่างนำก้น ให้มันย่างนำก้นเสื้อแดง ไป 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 ตองเก้า ไปย่าง ย่าง ย่างนำก้นเสื้อแดงพุ้นน่ะ ตองเก้า ไป ไปตามเสื้อแดงพุ้น ไปตามเสื้อแดงพุ้น พุ้นเสื้อแดงพุ้น ไป ไปพุ้นเสื้อแดงพุ้น ไปหากัน เอาย่างนำก้น นำก้นหาเด้ โอ้ย มันอันพุ้น มันจะไปก่อนรถละ แม่มันจะมาหาแล้ว แม่เมื่อยถ่าแล้วเด้ เอามันเดินตามเสื้อแดง ย่าง ย่างตามคนเสื้อแดงพุ้น ไปตามคนเสื้อแดงเด้อ ตามคนเสื้อแดง ตามคนเสื้อแดง เออ คนเสื้อแดงไป ไป ไป ตามคนเสื้อแดงไป ตามคนเสื้อแดง ชวนเอา ชวนเอา เอิ้นเอา เออ เอิ้นเอา เอิ้นเอา เอิ้นเอากัน ตามคนเสื้อแดงไป
ตามข่อยกันเนี่ย
เออ ตามเลย ตามคนเสื้อแดงหั่นล่ะ พอดี พอดีมันสิแล่นละหั่น มันสิแล่นนำก้นละหั่น แล่นนำก้นคนเสื้อแดง ผู้ใดอะ มันมั่งให้ได้ มันมั่งให้ได้เด้อ ผู้ใดแล่นละพุ้น <laughs> แล่นละ <laughs> แล่นก่อนแม่ละพุ้น แล่นก่อนแม่ละพุ้น ปัดขนให้ดู ปัดขนดู
ปล่อยแม่มันไปก่อนบัดนี้ครับ
เอามา แม่มาดูบัดนี้ ให้แม่มาดู ให้แม่มาพี้
มาติดคนว่ะ
เออ
หนูสิว่าข่อยเดินมาตรงนี้
คนน่ะมาพี้ มาหาพี้
มานี่ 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 มานี่
มาหายายพี้คนค่ะ
มานี่ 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 โอ้ย ไล่บักหมอกนี่ดู
หมอกมันก็จอบเบิ่งแล้วเนาะ มันก็ดูแลสัตว์แหละ มันเลี้ยงสัตว์ให้เด้หั่น มันดูแลสัตว์ให้พอดี พอดี พอดี มันก็อยากหยอก มันก็อยากหยอกคือกัน มันก็อยากหยอกคือกัน นำก้นแม่หั่นน่ะ
นำก้น นำก้น
นำก้นหั่นน่ะ
นำก้นสวย เอามันขอว่าอยากปัดขนหน่อย ขอปัดขนหน่อย
เอาปัดหน่อย ปัดหัวหน่อย ไป
ไปแล้ว ไปแล้ว ควายไปแล้ว ต้องไปส่งถึงสุดเลยตุ๊กเป็น
ปัดหัว ปัดให้มันขนมันเรียบๆ ให้มันขนงามๆ
ขอไปปัดมันก่อน
ปัดดู ปัดหน้าผากดูฮะ
หน้าผากเนี่ย นี่
ปัดหน้าผากดู
ชอบมันอะนะ
แม่นสิได้ลูกแล้วบ่ คือย่างช้าแท้ สิได้ลูกแล้วบ่
ก้อนหินเหยียบ
ยังสิได้ลูกอยู่
บ่ได้ เพราะมันโดนก้อนหินมันเหยียบ
มันสิได้ลูกแล้ว
โดนก้อนหิน มันก็เลยย่างช้า เพราะมันหนัก
มันต้องเหยียบหญ้า มันต้องย่างนิ่ม
ๆ มันหนัก ท้องมันเยอะเกิน
ป้าแล่นลงพุ้นเหรอ ไปแล้ว ไปแล้วพุ้นเลย มันห่าวแท้ แล่นลงท่งแล้วพุ้น โอ้ ไปละ น้องแก้มมาแต่ส่งควาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย